สวัสดีครับ สมาชิกชาวเว็บไซต์ indeem success ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินจะมาขอแนะนำฟังก์ชันใหม่ของเว็บไซต์เรานะครับ ให้ท่านสังเกตที่แถบด้านบนนะครับ จะเห็นโลโก้ ไลน์ โลโก้ เฟซ โลโก้ ยูทูป โลโก้ ติ๊กต๊อก แล้วก็คำว่าสมัครสมาชิกนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ เราสามารถคลิกไปที่โลโก้แต่ละตัวแล้วจะพาเราไปสู่นะครับแอปพลิเคชันของแต่ละตัวได้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับ คลิกไปที่ Facebook นะครับ ก็จะพาเราไปสู่หน้า Facebook หรือว่าแฟนเพจของเรานะครับ คลิกไปที่ YouTube ก็จะพาเราไปสู่ช่อง YouTube ของเรานะครับ คลิกไปที่ ติ๊กต๊อก นะครับ ก็จะพาเราเข้าไปสู่หน้า ติ๊กต๊อก ของเรานะครับ หรือคลิกไปที่ ไลน์ ก็จะไปที่ ไลน์ ของเรา คลิกไปที่สมัครสมาชิกนะครับ ก็จะไปที่หน้าสมัครสมาชิก Indeem นะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ ทุกคนสามารถมีได้โดยที่ทุกคนจะต้องส่งลิงก์ของแต่ละแอปพลิเคชันนะครับ ไปที่ ไลน์ at indeem success นะครับ หลังจากนั้นแอดมินจะทำการอัปเดตข้อมูลให้นะครับ เมื่ออัปเดตข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เว็บไซต์ของท่านก็จะสามารถใช้งานได้เหมือนอย่างตัวอย่างที่แอดมินทำให้ดูนะครับ ก็หวังว่านะครับเว็บไซต์นี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ โอกาสหน้าถ้ามีข้อมูลอัปเดตอะไรดีๆนะครับแอดมินจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอบคุณมากแล้วก็สวัสดีครับ